สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการเปิดตู้สาขานะคะ ยี่ห้อ NEC รุ่น SL หนึ่งพัน นะคะ ซึ่งมีลูกค้าได้สอบถามเข้ามาเป็นจำนวนมากนะคะว่าตู้รุ่นนี้มันเปิดยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ ดึงขึ้นมาดึงอย่างนี้นะคะ แล้วก็เปิดขึ้นอย่างนี้ค่ะ ค่ะ สี่ Channel แรกนะคะ จะเป็นในส่วนของสายนอกนะคะ ส่วน แปด Channel ข้างในนะคะ จะเป็นในส่วนของสายในค่ะ แล้วตู้ SL พัน หนึ่ง ตู้นะคะ จะสามารถใส่การ์ดได้ทั้งหมด สี่ การ์ด ซึ่งตัว main อ่ะ มันจะมีมาให้อยู่แล้ว หนึ่ง การ์ดนะคะ แล้วลูกค้าสามารถเพิ่มได้ถึง สาม การ์ดค่ะ ค่ะ แล้วส่วนวิธีปิดนะคะ ก็เหมือน เหมือนเดิมค่ะ ดึงลงมานะคะ แล้วก็ดันเข้าไปค่ะ ค่ะ แค่นี้ค่ะ แค่นี้ค่ะ